กองทัพไทยเป็นหนึ่งในสถาบันหลักของชาติที่คนไทยทุกคนภาคภูมิใจ เพราะเป็นกำลังสำคัญในการพิทักษ์เอกราช ความมั่นคงและความสงบสุขของประเทศชาติตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมากองทัพไทยได้ผ่านเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มากมาย ทั้งในยามศึกสงครามและในยามสงบ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเสียสละ ความจงรักภักดีและความเข้มแข็งของเหล่าทหารไทยที่พร้อมอุทิศชีวิตเพื่อแผ่นดินไทยเสมอ สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือกองทัพไทยมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า เจ็ดร้อย ปีตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยซึ่งถือเป็นยุคแรกขององค์การจัดระเบียบกองทัพไทยเพื่อป้องกันประเทศจากศัตรู และต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยากองทัพไทยได้พัฒนาให้มีระบบและยุทธศาสตร์ที่แข็งแกร่ง จนสามารถรักษาอธิปไตยของชาติไว้ได้แม้ต้องเผชิญกับสงครามหลายครั้ง กองทัพไทยในยุคนั้นไม่เพียงแค่มีบทบาทในการต่อสู้ แต่ยังมีส่วนสำคัญในการสร้างบ้านเมืองและขยายอาณาเขตอีกด้วย พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงเป็นจอมทัพไทย ซึ่งหมายถึงผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นเอกภาพและความจงรักภักดีของทหารต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทหารไทยทุกนายถือว่าการปกป้องแผ่นดินและถวายความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เป็นเกียรติสูงสุดของชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับสถาบันพระมหากษัตริย์จึงแน่นแฟ้นและเป็นพื้นฐานสำคัญของความมั่นคงของประเทศ ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทหารไทยได้เข้าร่วมรบในฐานะพันธมิตรฝ่ายชนะ โดยส่งกองกำลังไปปฏิบัติภารกิจที่ทวีปยุโรป ซึ่งเป็นครั้งแรกที่กองทัพไทยได้เข้าร่วมภารกิจระหว่างประเทศอย่างเป็นทางการ และสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยในเวทีโลก ส่วนในสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพไทยมีบทบาทสำคัญในการรักษาเอกราชของชาติท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไทยจึงเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติใด อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของทหารไทยคือ วันกองทัพไทย ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีเป็นวันระลึกถึงวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกระทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและการเสียสละเพื่อชาติ วันกองทัพไทยจึงเป็นวันที่คนไทยรำลึกถึงความกล้าหาญของทหารและวีรบุรุษไทยทุกยุคทุกสมัย กองทัพไทยยังเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีบทบาทโดดเด่นในเวทีโลก โดยส่งกำลังพลเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจสันติภาพภายใต้สหประชาชาติในหลายประเทศ เช่นติมอร์เลสเตซูดานใต้และซีเรียทหารไทยได้รับคำชื่นชมในด้านระเบียบวินัย ความเสียสละและความสามารถในการประสานงานกับนานาชาติ ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาติไทยที่สามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในระดับสากล อีกสิ่งหนึ่งที่น่ารู้คือโรงเรียนเตรียมทหารของไทยเป็นสถานศึกษาที่ผลิตผู้นำคุณภาพออกมามากมาย ทั้งในกองทัพและในภาคส่วนต่างๆของประเทศไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ฝึกฝนความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่ยังปลูกฝังวินัยความรับผิดชอบและความเป็นผู้นำซึ่งทำให้บัณฑิตจากที่นี่หลายคนก้าวขึ้นเป็นนายทหารระดับสูงและผู้นำประเทศในอนาคต กองทัพไทยยังให้ความสำคัญกับการสร้างขวัญกำลังใจให้ทหารผ่านบทเพลงปลุกใจ เช่นเพลง มาร์ชกองทัพบกไทย ซึ่งเป็นเพลงที่สะท้อนความกล้าหาญ ความเสียสละและความภาคภูมิใจในความเป็นทหารไทย เสียงเพลงเหล่านี้เป็นแรงผลักดันให้ทหารทุกนายยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดิน นอกจากภารกิจด้านความมั่นคงแล้ว กองทัพไทยยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหวไฟไหม้หรือภัยแล้งทหารไทยจะเป็นกำลังหลักในการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็วและทันท่วงที ซึ่งสะท้อนถึงหัวใจของทหารที่ไม่เพียงแต่เป็นนักรบ แต่ยังเป็นผู้พิทักษ์ประชาชนอย่างแท้จริง ในปัจจุบันกองทัพไทยมุ่งพัฒนาไปสู่ความเป็น กองทัพอัจฉริยะ โดยนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในด้านยุทธการ การฝึกอบรมและการพัฒนาศักยภาพกำลังพลเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่ที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของทหารและครอบครัว รวมถึงการส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมในทุกภูมิภาคของประเทศ สิ่งที่ทำให้กองทัพไทยแตกต่างคือ ใจนักรบและหัวใจประชาชน ทหารไทยทุกนายถูกปลูกฝังให้มีจิตใจที่แข็งแกร่ง อดทนและมีความเสียสละพร้อมที่จะทำงานเพื่อประชาชนและประเทศชาติอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย เพราะเชื่อมั่นว่าความมั่นคงของชาติเริ่มต้นจากความสุขของประชาชน กองทัพไทยจึงไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังที่สร้างสันติสุขและความมั่นคงให้กับสังคมไทยในทุกมิติ ทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและมนุษยธรรม ทหารไทยทุกคนยังคงเดินหน้าทำหน้าที่ด้วยเกียรติ ศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในคำว่า ทหารของแผ่นดิน อย่างแท้จริง